ข่าวใหญ่ประจำวันนี้ครับท่านผู้ชม รัฐบาลไทยดีลสำเร็จกับสหรัฐลดภาษีนำเข้าจาก 36% เหลือแค่ 19% โอ้โห ลดตั้งเยอะเหลือแค่ 19 เองเลยแต่เงินในบัญชีกูยังเหลือแค่ 9 บาทอยู่นะ รัฐบอกว่าเป็นชัยชนะ สร้างความมั่นใจกับนักลงทุน เสริมศักยภาพการแข่งขัน ใช้แข่งขันจนคนต่างชาติมาลงทุนกันพลึบแต่คนไทยส่วนใหญ่ก็ดีแค่ไม่ตกงาน แต่ก็ยังต้องกินมาม่าเหมือนเดิมเพราะค่าแรงไม่ขึ้น รัฐบาลบอกว่าดีลนี้ทำให้เศรษฐกิจโตขึ้นถึง 2.2% แต่ค่าครองชีพก็โตไป 8.8% ใช่ไหมล่ะ แม่งโตสวนทางกับรายได้ตลอดเลยนะประเทศนี้ แต่สุดท้ายก็ต้องขอบคุณนะครับ ที่รัฐบาลยังหาวิธีลดภาษีส่งออกได้ แม้จะยังหาวิธีลดหนี้กับเพิ่มรายได้ให้ประชาชนไม่เจอ ลดภาษีเพื่อความมั่นใจนักลงทุน แต่ประชาชนยังต้องอดทนไม่ให้ร้องไห้กลางตลาด จบนะ